สบายดีสู่ทุกคน <laughs> ทรงผมมันปานกองขี้ควายห้าง ทุกคนเอ้ยหากมาแต่ตลาด ฮอดเฮือนจนเที่ยงเกือบบ่าย มาฮอดพามาเห็นงัว งัวน้อยๆทุกคน งัวน้อยประมาณแค่เป็นคนกับประมาณ14 13 14 ปีนี่แหละ เพิ่นจะเอาไปฆ่าว่าซั่นซะ ขณะฮ้องไอ้แม่ไอ้แม่นะเมื่อที่นางเว้าให้ฟังก่อน โอ้ย อ้าว พ้อกันตอนบ่ายเกือบเที่ยงทุกคน มาฮอดเฮือนพามาเห็นงัว งัวน้อย งัวเถิกน้อย ก็แม่นคนก็ประมาณ 13 14 ปี มันจะมาฮ้องไอ้แม่ ไอ้แม่ทุกคน แล้วที่เราคิดสงสาร มาเกี้ยง คิดสงสารแล้วกำลังคิดฮอดแม่ กำลังคิดฮอดแม่เนาะทุกคน นะ แนมเห็นหน้าไผแว่อยู่ เฮาโลดน้ำตาคูผึกๆ ว่าคิดฮอดอีตน อยากกินน้ำก็บ่แฮงเนาะ จะว่าอยากกินน้ำอยากกินในก็บ่จัก มาแนมเบิ่งหน้าเฮาพะวอพะวออยู่งัวน้อยนะ งัวเถิกน้อย เพิ่นจะเอาไปอันนั้นแหละทุกคน เอามาผัด เฮาว่าให้มันกินน้ำนี่เนาะ เฮ็ดว่าก็ได้ โอ้ย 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 <laughs> โทษเด้อ ให้มันกินน้ำนี่ คือสงสารมันทุกคน กำลังคิดฮอดแม่นะ ทำนี่เนาะ กำลังคิดฮอดแม่ คิดฮอดหมู่ 10 กว่าปี 10 13 14 ปีนี่ ประมาณแค่เป็นคนก็ส่ำนี่แหละ 10 นี่แหละ 10 กว่าปีนี่แหละ ก็คือเซาฮ้องแล้วบัดตะกี้คือว่าเฮายังบ่ได้เปิดกล้องเนาะ ฮ้องอยู่ได้ แซ่บได้ ฮ้องเสียงเลย เสียงเลิด คิดฮอดแม่ นาตาลีโลดมาฮอด มาฮอดตอนมาแต่ตลาดแล้วว่าสินอนพักผ่อน มาไปคิดนำงัวแล้วนอนก็บ่หลับ น้ำตาคุเปื่อยๆ นำมัน ผูกกับตัวข้างหัวนาตาลีหั้นแหละ คิดสงสารเนาะทุกคน คิดสงสารงัวทุกคน เฮ็ดจั่งใด เฮ็ดจั่งใดทุกคน แผ่เมตตาให้มันหั่นน่ะ ไปแผ่เมตตาให้มัน ทรงผมก็ยังบ่ได้แปลงนะ ก็ลงจากรถ มันแนมเห็นหน้าเฮา เจ้ามันอยากกินน้ำเนาะทุกคน ตักน้ำให้กิน มาบัดคาหัว เฮ็ดแนวใด งัวน้อย งัวบักกะโดนบ้านเฮา งัวน้อยๆ นะ เกิดเป็นงัวเนาะทุกคน คิดอีโตนแล้วมันก็ฮู้จักความคือกัน แนมเบิ่งหน้าเฮาโคกหมอกโคกหมอกอยู่ สิแม่นอยากให้ซอย อยากให้ซอย อยากให้ปล่อยเมือหาแม่เนาะทุกคน เว้าคิดฮอดแม่เด้อ กำลังว่า 10 กว่าปี 14 13 14 ปีนี่แหละ ฮ้อง เห็นอยู่เขาแก่มามื้อเช้านี่นะ เขาแก่ใส่รถมา เฮาหักบ่ได้ฮู้ว่าเพิ่นสิเอาไปทางใด ว่าเพิ่นสิเอาไปทางอื่น แก่ใส่รถมา บัดเฮามาแต่ตลาด เพิ่นยังบ่ได้ไปทางใด ยังอันผูกอยู่หม่องนี้อยู่ เพิ่นสิไปอันนั้นแหละ คืออีโตนซาดเด้อทุกคน มืนตาเมาๆ อยู่แนเบิ่งเฮานะ ทันทีลักถ่ายเอาทุกคน นี่นะ นั่งลักถ่ายเอา ย้านเขาเจ้าเห็น แต่สงสารมัน แอมแบ ถ้าที่ต้นหน้าน้อยๆ ถ้าที่น้ำตาจะคุน้ำมัน มึงพบดีๆ พ้อผู้ดีๆ เจอผู้ดีๆ เด้อบักหล่าเด้อ ทุกคน ไก่มาฟังเฮาว่า เบิ่งใส่เบิ่ง อันนี้เขาจักควบนี่ เบิ่งใส่เบิ่ง นี่ นี่ ฮู้จักความคนนี่ มาเบิ่งเฮาเว้านี่ นี่ มาฟังเฮาเว้า แบบว่าเฮาบ่ตีมันทุกคน เฮาบ่ตี เฮาบ่อย่างนั้น มันก็บ่ย้าน เฮาบ่ฮ้ายมันเด้ มันก็บ่ย้าน เนาะ คืออีโตนสัตว์น่ะ ฮู้จักความทุกคน สิเอาไปฆ่าไปแกงเฮา เราคืออีโตนเฮา น้ำตาคุผึกๆ คิดเห็นหน้างัวน้อยนะ คิดสิคนดู อ้าว เขาบอกคน 14 ปี 13 14 ปี หนีจากแม่จากพ่อ เขาบ่ฮ้องโอะฮ้องโอยเบิดมื้อเบิดคืน แล้วคิดฮอดแม่ทุกคน คิดฮอดหมู่ กำลังคิดฮอดแม่แล้วจำนี้นะ กำลังคิดฮอดหมู่ มาเวียนทางหลังพี่ละไก่นะ ลองเป็นคนดูละ อันเนาะทุกคน เป็นคนส่ำนี้นะ 13 14 ปี ไปถิ่มไว้บ่ได้บ่หนึ่ง ใช่สิบ่ไห้เลาะไห้ร้องไว้แล้วก็แม่นเป็นคน คิดฮอดแม่ สิแม่นอยากกินน้ำแล้วอยู่นั่นเพราะว่าเฮาเห็นแต่เอามาเขาเอามาตั้งแต่7 โมงเช้า มาผูกอยู่หั่นผูกอยู่ข้างเฮือนเฮาแหละ เฮามาจนเที่ยงเกือบบ่ายยังเห็นยืนอยู่ ก็สิอยากกินน้ำแล้วสวยเลยทุกคนแดดแดดมื้อนี้มันแดด ก็สิขึ้นฮอดแม่ <laughs> ว่าพื้นขึ้นฮอด ว่าพื้นสงสารงัวทุกคน สงสารงัว นางสงสารนะทุกคนมันมืนตาเมาเมาอยู่ แค่แม่นเป็ดมาอย่างมันกัดเสือกไปเนาะคนมาเนี่ยว่ามัน มาเนี่ยมันกัดได้ มันกัดเสือกมันแล่นเลยมานะ เดี๋ยวมันกัดบ่เป็น โอ้ยจังหวัดที่ตูนซาด มาเมื่อยๆพัดกำลังที่พักผ่อนกำลังล้มหัวนอนล้มพันห้องเสียงแบแบคือเช่าห้องทุกคนเขาเปิดกล้องมาเด่นนะ แล้วคุณแม่ไปนั่นไปอันไปพันไม้มันละบ่ห้อง อันนี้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  เสียงห้องนะพังกว่านะ เสียงห้องแบบค่อยๆแบบมัน แบบคือหาแม่นะ ยังบ่ไปไกล มาเวียนอีกสองเถื่อสองหอบเลยทุกคน เฮาบ่ให้มันดิ เฮาบ่ตีเพิ่น เอ้า อันนี้เสียงห้องนั่น ไผจะบ่ดีตน มาเว้าสู่พังคนที่ตนงัว ที่ตน มีมือก่อนนั่น จักไผปตีงัวตึ้ม ตึ้มยามแมลง เพิ่นสิไล่เข้าคอก ตีคักตีแน่นะตีแล้วนี่พังเบิ่งไม่ค้อนคือซ้ำนี่แหละดังตับตับ ไล่มันน่ะนะ ก็เรียกว่าเซ็ตและงัวตายแล้วว่าคือในใจจักแม่นผู้ใด สงสารทุกคนว่าเพิ่นว่าโตเลยเนาะ บอกคันว่าสิเอาไปก็เอาไปไว้ซะบ่ต้องมาผูกไว้จังซี่นะทุกคนทรมานมันหิวน้ำหิวในหิวข้าวหิวน้ำคือฮอดแม่ก็เพราะคือฮอดแม่ สงสาร กระบาบกระเบาะ มันเห็นคุณแม่ไปพันไม้แล้วมันละเศร้าห้องแต่มันละห้อง เห็นแล้วก็ดีละแนมมันเลยได้ตาน่ะแนมของมอกแนมมันสิ มาแต่ไปเที่ยว มาแต่ไปเที่ยว ไปเปิดหูเปิดตาก็แม่นทุกคน มื้อนี้นะ ไปตลาด ไปตลาดในเมือง ไปหาซื้อของอยู่ของกินมาไว้ อันเฮาได้เงินที่พี่นวลเอาให้หั้นแล้ว ซื้อแนวกินมาไว้ ซื้อก็บ่ซื้อแนวอื่นแนวไกล ซื้อปลาแดก แนวเฮาเนาะ แนวเฮามัก ซื้อปลาแดก ซื้อซี้นแห้ง ซื้อผำ เอามาแกง กินละเอื้อม เอา เดี๋ยวเอา ยามมา ยามมาอยู่ใกล้นะ เว้าสู่ฟังคนเพิ่นสงสารงัวเนาะ เฮาก็สิแผ่เมตตาให้มัน ให้มันนั่นพบคนดีพ้อคนดี เป็นทุกคน คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ขอบคุณคุณหลายๆ สบายดี สวัสดีค่ะ ขอบคุณคุณหลายๆ คลิปหน้าเฮาสิมีเรื่องเว้าสู่ฟังอีกทุกคน มีเรื่องเว้าว่า FC เพิ่นว่า นาตาลี เวลากิน เวลาเฮ็ด เวลากินน่ะ อย่าเว้าหลาย เพิ่นว่า เอ้า บ่ให้เฮาเว้า เฮาใส่ เวลาเฮ็ด เฮาใส่เครื่องปรุง เฮาก็ต้องบอกว่าใส่นู่นใส่นี่เนาะ ว่าซั่นซะ แม่นบ่ทุกคน คันเฮาบ่บอกว่าใส่นี่ ใส่อันนี้ อันนี้ เพิ่นก็สิว่าใส่อันนั้นใส่นี่ ใส่เกลือบ่ เฮาก็ต้องบอกล่ะวะเนาะ ในคลิปหน้าสิเว้าสู่ฟัง ในคลิปนี้ เพราะคลิปนี้สิเบิดเวลาเลยเด้ พ้อกันใหม่ สบายดี สวัสดีค่ะ ลงคลิปสวยแน่ ทุกคน มันสวย แต่เฮามาฮอดสวย มานำทางก็พาออกมา มันฮ้อนแดด หาฮ่มพักผ่อนก็มีนำทางนะ จนฮอดเฮือนจั่งมีฮ่ม นี่ยังมีอยู่ไกลนะ เอ้า โอ้ เอาเผาเลยทุกคน